กอรมนภาค 4 ส่วนหน้านะคะได้ประกอบพิธีทำบุญครบรอบ 17 ปีค่ะอุทิศส่วนกุศลให้กับพลทหารหรือว่ากำลังพลนะคะที่ล่วงลับจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่ค่ายสิรินธร ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี พลโทสันติสกุลตนาถ แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ได้เป็นประธานในพิธีทำบุญวันคล้ายวันสถาปนากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าครบรอบ 17 ปี พร้อมทำบุญขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2567 และพิธีบำเพ็ญกุศลให้กับกำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยช่วงเช้าได้มีการประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม คือพิธีละหมาดฮายัต เพื่อให้เกิดความสงบสุขและความเป็นสิริมงคลแก่หน่วยงานกำลังพลและครอบครัวจากนั้นได้มีการสักการะพระศรี ศากยมุนีพุทธโคดมค่ะองค์จตุคามองค์รามเทพและรอยพระพุทธบาทรวมไปถึงการนิมนต์พระสงฆ์ประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์และถวายอาหารเพลประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณกำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ระลึกถึงคุณงามความดีในความกล้าหาญเสียสละอุทิศตนมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ทำประโยชน์เพื่อความสงบสุขของประชาชนและประเทศชาติค่ะ